สวัสดีครับ ตอนเช้าๆเนาะ อันนี้มาทำ อ่าสวนเนาะมาดูสวนกัน ฝนตก เมื่อคืนเนาะ หลังจากใส่ปุ๋ย เร่งต้น เร่งยอดเนาะ เขียวขึ้นมาต้นมะพร้าวน้ำหอม สามเดือนผ่านไปครับผม ก็ลองทำดูเนาะในชีวิต เป็นครั้งแรกที่ทำ สวนมะพร้าว ลักษณะ บ้านสวน สามเดือนกว่า รู้สึกต้นจะสูงแล้วนะเกือบหนึ่งเมตรแล้ว น่าจะ ได้กิน ผลของมันอยู่หรอก แต่ไผ่กิมซุงนี่กินไปเยอะแล้ว ทำง่ายก็คือไผ่กิมซุงครับผมพี่น้อง มาทำบ้านสวนกันเนาะกับตามกระแส ในยุค New Normal เนาะ การเก็บตัวอยู่ในสถานที่ของตัวเองสร้างแหล่งอาหาร ก็เป็นการดีเนาะครับผม ลักษณะเกษตรผสมผสาน แบบพอเพียง ของผมยังไม่มี ปศุสัตว์เนาะ มีเกี่ยวกับเกษตรเนาะเพราะมีโครงการที่จะลง พวกไก่ ไก่บ้าน ไก่ไข่ พวกเป็ดอย่างเงี้ยแหละเนาะ น่าจะทำ อ่าพวก เล้าเป็ดเล้าไก่ไว้ตรงนี้ คือให้อยู่ใต้ต้นไผ่เนี่ยแหละ ทำเป็นเพิงขึ้นมาเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหรอก โครงการ ก็ กำลังดูแลพวกต้นไม้อยู่ หลังจากที่ให้ปุ๋ยไป ปุ๋ย เป็นอ่าไปสั่งซื้อแบ่งมาเนาะลักษณะ เป็นปุ๋ยเร่งต้น ยอดเนาะราก เป็นสูตรจำสูตรไม่ได้แหละ คือใส่ไปได้หนึ่งอาทิตย์ฝนมายอดเขียวเลยนะ ยอดเขียว รู้สึกจะมีแมงพวกตั๊กแตนอะไรเนี่ยมากินกินยอดมันเนี่ย เนี่ย แหว่งแหว่งเนี่ย เพราะไม่ได้ ใช้ยาเนาะถ้ามียามาฆ่าก็ดี จะได้ไม่แหว่ง ตรงนี้ผมเอาทรายโรยเนาะตรงยอดมันเนี่ยผมเอาทรายโรย ป้องกันพวกหนอนเข้าไปอะ แต่ยังไม่ได้เอาเกลือปกติจะมีทรายผสมเกลือ โรยๆต้นผัก อีลำเนี่ย กินใบได้เนาะ ก็ผมจะทำไปเรื่อยๆแหละปลูกไปเรื่อยวันไหนว่างๆก็ ปลูกต้นใบมอน ผักขี้เหล็ก ครับผมพี่น้อง ผักขี้เหล็ก ก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ อ่าเป็น ให้เป็นอาหารนะครับผมใบหม่อนใส่ต้มไก่ ผมจะปลูกตามแนวแดนเนี่ย ต้นหม่อน แต่เครื่องตัดหญ้าตัดมันขาดหมดที่จริงจะปลูกห่างเม็ดห่างเม็ด ก็ซ่อมแซมไปเรื่อยๆ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเนาะครับผม ถ้าของใครสวยๆงามๆก็ เอามาโชว์กันหน่อยครับผม ยุคใหม่ทำสวนเนาะ อนุญาตพูดภาษากลางแหละไม่แข็งแรงก็พูดไปหน่อย มะม่วง น้ำดอกไม้ ตัดยอดเรียบร้อยดู จะแตกตาออกมาเยอะเลย คือจะให้เป็นทรงพุ่มเป็น กิ่งก้านสาขาประธานเป็นกิ่งก้านประธานสักสาม สามกิ่งสามยอดเลือกเอายอดสวยๆนะ เนี่ย คือตัดยอด ถ้าปล่อยถ้าปล่อยขึ้นมามันจะสูงสลูดไป หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นโคนใหญ่ๆนะเพราะผมเคยปลูกมาเมื่อยี่สิบปีก่อนนะสามสี่ต้นนะ ถ้าทำแบบนี้จะได้ ทรงพุ่มสวยงามไม่สูงโดเดเนาะ ก็ลองไปทำดูครับผมพี่น้อง ไม่ได้เก่งเกี่ยวกับเกษตรแต่ว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับ ปลูกต้นไม้มาแล้ว ผมปลูกเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอยู่ที่บ้านนะ ผมก็ทำแบบนี้ มันก็จะได้เป็นทรงพุ่ม สวยงามเนาะเลือกกิ่งประธานสักสามกิ่ง มุมซ้ายขวา อ่าเหนือล่างไปเนี่ยหรือสี่กิ่งก็ได้แล้วแต่ ท่านชอบแบบไหน ผมใส่ปุ๋ยเนี่ยเขี่ยเอาดินกบปุ๋ยอยู่ เป็นปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยเร่ง ลำต้นเร่งยอด จะเอาหญ้าออกให้หมด ป้องกันเชื้อราพวกโรคต่างๆมากับ ความ รกของหญ้านี่แหละ มะเขือก็เก็บกินไปหลายรอบแล้ว บ้านสวนเนาะที่ของผมอยู่ตรงข้ามกับสหกรณ์ รับซื้อข้าวเปลือกบ้านคืมชาติเนี่ยแหละ มีเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่ ก็แบ่งให้เขาไปครึ่งหนึ่ง จะได้มีเพื่อนบ้านอยู่นี่ ตัดถนนผ่ากลางเข้ามา ผมจะทำแปลงนี้เป็น อ่าเป็นแปลงตัวอย่างซะก่อนเนาะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ คอยดูตอนต่อไปครับผมพี่น้อง ฝรั่ง อะไรไม่รู้ เห็นกิมจูหรืออะไรนี่แหละซื้อมารู้เป็นต้นฝรั่งก็ซื้อมาเลย ตลาดนัด เริ่มออกหมากแล้ว เป็นลูกเป็นผลออกมาละ เนี่ย ต้นเล็กๆออกลูกออกผลแล้วนะ เนี่ยออกเยอะด้วย ครับผม ตัวนี้ มะพร้าวน้ำหอม สายพันธุ์ผมเอามาจากปฐมอโศกแถวบ้านแพ้ว เมื่อต้นต้นแม่ของมันมาได้ยี่สิบ ยี่สิบสองปีแล้วนะ ทีนี้เหลือต้นหนึ่งอยู่ที่บ้านก็เลยมาเพาะชำมาปลูกนี่แหละ เป็นก้นจีบของเนาะ ก้นจีบน้ำจะหวานหอม ก็ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ปลูกมาจริงๆนะครับผมแล้วก็ต้นพันธุ์นี้ก็ทำเองเพาะเองเนาะ ผมเพาะมาประมาณร้อยเจ็ดสิบลูก ก็ขายให้เขาไป ร้อยลูกเนาะเหลือมาปลูก แบ่งเพื่อนๆด้วยผมปลูกอยู่นี่สามสิบกว่าต้นเอง ถ้าซื้อเขาก็ต้นละร้อยเนาะขั้นต่ำ พันก้นจีบ สายพันธุ์จากบ้านแพ้วปลูกกินมาแล้วเนาะปลูกมา ประสบการณ์ปลูกมายี่สิบปีแล้วก็เอาต้นที่ปลูกแหละมาทำพันธุ์ ครับผม รอดูตอนต่อไปจะออกลูกดกไหม อ่า ต้นนี้ ตั้งแต่ลงดินมานี้สามเดือนกว่าๆไม่รวมกับเพาะชำในถุงนะ เพาะชำในถุงก็เจ็ดแปดเดือนแหละ เพราะว่าผม ปลูกแบบเพาะชำต้นเพาะชำถุงครับผม งามไหมครับผมพี่น้อง เอามาลงให้ชม มีคลองไส้ไก่เนาะ น้ำบาดาลเจาะบ่อห้านิ้ว ลึกห้าสิบเจ็ดเมตร ซับเมิร์ด อ่าแรงครึ่ง ปั๊มได้ทั้งวันละ สนใจเจาะก็มีทีมเจาะน้ำบ้านคืมชาติเรานี่แหละ ทีมงานมืออาชีพ เครื่องแอร์ เจาะตั้งแต่หกนิ้วห้านิ้วถึงหกนิ้วเนาะ คือเจาะมาตรฐาน ก็หกสิบเมตร ถ้าเกินนั้นก็คุยกันนอกรอบครับผม กล้วยน้ำว้าแล้วก็ ต้นขนุน ได้ฝนได้ปุ๋ย ก็แตกยอดเนาะ ก็มีผัก ตูมมาเลย อ่ามะเขือพวง ภาษาอีสานมะแข้งเนาะมะแข้งมะแข้งใหญ่ภาษาถอนเนาะ ผมชอบต้นนี้เนาะกินกับลาบอร่อย แซ่บอีหลี ปกติผมจัดที่แบ่งขายเนาะทีนี้ก็เลยมาทำเป็น บ้านสวน ผสมผสาน เพราะว่า กระแสมาแรงคือมีแต่ แบ่งจัดสรร แบ่งล็อก อ่าให้พี่น้องมาจับจองทีนี้ผมก็ลองทำ สักแปลงหนึ่ง เนาะ แล้วจะมีโครงการจะทำต่ออีก เลยเข้าไปนี้ อ่าห้าร้อยเมตร มีที่ สิบห้าไร่ จะแบ่งลักษณะบ้านสวน อ่าแปลงแปลงละประมาณสามไร่เนาะ ถ้าสนใจยังไงติดต่อทักเข้ามานะครับผม ห่างไฟฟ้าอยู่สองร้อยห้าสิบเมตร ก็มีเงื่อนไขอยู่หลายอย่าง ถ้า แบ่งเป็นแปลงการเกษตร ก็ถ้า รวมทางราคาโรงไฟฟ้าก็อีกราคาหนึ่งหรือ พี่น้องจะเอาไปแล้วก็ไปรวมกลุ่มกันขอไฟฟ้าเจาะน้ำเอง ก็เป็นราคาที่ถูกเนาะ แต่ยังไม่ตั้งราคาเพราะว่า ยังไม่มีการ แบ่งแปลง ตอนนี้แบ่งจากแปลงใหญ่อยู่รอใบโฉนด พอใบโฉนดออกมาก็จะมาแบ่งเป็นแปลงเล็ก อ่า ติดเงื่อนไขอยู่สองปีเออสามปี เพราะว่าทางที่ดินเขาให้แบ่งไม่เกินเก้าแปลง ถ้าแบ่งเรียบร้อยราคาที่ก็เปลี่ยนแปลงเนาะ ถ้าเหมาไปแบ่งเองราคาที่ก็ถูก ถ้าพี่น้องมีหลายๆคน อยากได้ทำบ้านสวนการเกษตรเนาะ ตามกระแสยุคของมัน ทุกวันนี้ทำงานราชการทำงานบริษัททำงานโรงงาน เราต้องมีที่สักหนึ่งแปลง อ่า ทำเป็นสวนเกษตรเป็นแหล่งอาหารของครัวเรือนเนาะเป็นโลกยุคใหม่ คือเราจะพึ่งพาทาง ตลาดอย่างเดียว คงไม่ไหวละครับผมเนาะพี่น้อง ผมก็ดูอยู่ อ่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารการกิน มันปรับตัวขึ้น ไวแล้วก็ ของต่างๆมันปนเปื้อนนะครับผม คือบางทีนี่ผมเคยซื้อถั่วฝักยาวมา เอามาถึง เอามาใส่ตู้เย็นอะเปิดออกมากลิ่นยาหึงเลย แต่ไม่ได้บอกนะว่าเจ้าโน้นเจ้านี้คือมันมันมันมีอย่างนั้นจริงๆ เนาะก็เลยลองทำ เมื่อสิบปีก่อนผมก็ทำเป็นเกี่ยวกับสวนยาง สวนยางนี่มัน เป็นตามกระแส แต่เวลาราคาไม่ดีมันมาทดแทนอาหารการกินไม่ได้เลยครับผม ผมเลยเปลี่ยนมาทำเล็กๆแบบผสมผสาน เนาะ ต้นมะพร้าวต้นนี้สามเดือนกว่า ไอ้สามเดือนนี้ ไม่ไม่ทันกว่าสองเดือนกว่า ดูความสูงของมัน เกือบหนึ่งเมตรแล้ว เผื่อท่านใดสนใจเนาะ รู้สึกต้นนี้จะขึ้นเร็วมันเป็นดิน เป็นจอมปลวก มันน่าจะได้ปุ๋ยเยอะเนาะ แล้วก็ข้างบนมีมีร่ม มีร่มเงา เพราะว่าตอนปลูกแรกๆมะพร้าวนี่ ผมสังเกตดูมันชอบมีร่ม มีพืชพี่เลี้ยงเนาะ จะขึ้นเร็ว อย่างต้นนี้ก็ขึ้นเร็ว แตกต่างจากคนอื่นเอ้ยแตกต่างจากต้นอื่น เนี่ย ได้กี่ยอดละนี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกยอดแล้ว ตั้งแต่ปลูกมา สองเดือนกว่าๆนี่ได้หกยอด ยอดนี้จะใหญ่หน่อย ครับ ลองปลูกปลูกดูนะพี่น้องจะมีความสุขอย่างหนึ่ง เป็นการบริหารร่างกาย ทำให้เราผ่อนคลายเนาะได้ออกกำลังกาย ถ้าในชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มีอะไรก็แบ่งปันกัน ข้าวโพดสาลีปลูกไปแล้วกินไปแล้วต้นนี้ ต้นนี้มดขึ้นเนี่ยมีฝักยังมีแล้ว ตัวนี้เป็น อะไรนะข้าวโพดข้าวโพดใช่ไหม ที่เอามาจากชาวบ้านอ่ะผมมาปลูก มันไม่ค่อยงามไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ตัดหญ้ามัน เครื่องตัดหญ้าพัง ตัดไม่เสร็จ เผื่อมีท่านใดชอบเนาะสวยงามกล้วย กล้วยก็ปลูกมาได้ สองเดือนนี้ คือเขาเอาต้นเล็กมาให้มันก็เลย อ่า ขึ้นยากหน่อย ยังดีมี เข้ามาปลูกในพื้นที่เนาะจะได้ใช้ใบตอง ได้กินผลกล้วยเนาะ ตอนนี้ยังไม่ครบสมบูรณ์แบบ รอ ติดตามตอนต่อไป จะมีน้ำรอบ ตามคลองไส้ไก่ หมุนวนไปนู่นแหละ อ้อมมาถึงนี้ ข้างบนนี่ อ่าคิดว่าจะทำเป็นบ่อบ่อพักน้ำ ยาวมาถึงนี้จากนู้นยาวมาถึงนี้ไว้ข้างบน จะปั๊มน้ำจาก น้ำบาดาลขึ้นมาใส่ที่พัก อ่าหมักปุ๋ย หมักปุ๋ย ใส่ในบ่อพัก ปล่อยปลา เสร็จแล้วปล่อยจากบ่อพักลงคลองไส้ไก่ มาเลี้ยงต้นไม้ครับผม คือโครงการ คิดจะทำแบบนั้นเนาะ แต่ค่อยทำค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบ ทำเลอย่างที่เห็นครับผม เผื่อมี ท่านใดสนใจ อยากจะสร้างบ้านสวน ทำที่อยู่อาศัย ในบ้านปลายเนาะตอนเกษียณ ลองติดต่อทักทายเข้ามาครับผม จะแบ่งปันกัน ไปสร้างเนาะบ้านสวน ในยุคนี้ต้องมีทุกคนต้องมีครับผมเนาะ ก็เห็นหลายๆท่านเป็นเกษตรผสมผสานมีแต่อายุน้อยๆไม่เหมือนสมัยก่อน อายุสามสิบกว่าก็มี ที่เป็นบ้านสวน สร้างบ้านสวนการเกษตร อ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ไม่เหมือนสมัยก่อน ผมก็เหมือนกัน ทำแต่งาน ทำไมมันโค้งลมพัดนะมั้ง ผมก็ปลูกต้นไม้เนี่ยแหละ ประดับขึ้นมาให้สวยงาม ชมด้านหน้า หน้าถนนครับผม เผื่อมีท่านไหนมองหา อยากจะทำบ้านสวน ลองติดต่อ ทักทายเข้ามาครับผม เป็นบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน คือทุกวันนี้ พี่น้องเราก็ออกมาอยู่ ตามหัวไร่ปลายนาสร้างบ้านสวนเป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งอาหาร อยู่แบบสงบ เนาะเป็นการพักตัวในยุคโควิดระบาด ก็เป็นการดีครับผมโครงการนี้หรือ เรามาทำแบบยุคใหม่ สร้างแหล่งอาหารพึ่งพาตัวเองล่ะ ฝากติดตามนะครับผมกดติดตามเพจเนาะเผื่อมี ที่ดินสวยๆมีบ้านสวยๆที่จะปล่อยออกผมจะอัพเข้ามาในเพจซื้อขายที่ดิน นี่แหละครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะได้ไม่พลาด ทรัพย์สวยๆ ที่จะเหมาะกับการลงทุน เนาะของพี่น้องแหละที่ต้องการ หรือมีพี่น้องบางคนก็ อยากจะขายทรัพย์ ก็ติดต่อทักทายได้นะครับผม ผมบริการทุกอย่างแหละ ตั้งแต่ ซื้อขายเนาะ ดูลักหมุด ลักโฉนด เช็คแปลงดินอ่า หรือหลายๆอย่างละครับผม อ่ายินดีบริการทุกท่านหรือ ท่านไหนมองหาทรัพย์ที่ จะสร้าง แหล่งอาหารจะสร้างบ้านสวนหรือมองหาอสังหาที่จะลงทุน ที่ต้นทุนไม่สูงและก็คุ้มกับการลงทุน ลองเข้ามาดูนะครับผม สวัสดีครับ